ต้มหวานเผือกย่าเตรียมไว้ให้
ไม่รู้จะเป็นอะไร เพราะว่า
อันนี้ย่าขูดเองป่ะมะพร้าวอะ
พูดเองที่ <laughs> บอกแต่ตาก่อนแต่ได้แต่ลูกเลย
เอามะพร้าวมาจากไหน
ตั้งแต่เท้าหนูเนี่ย
อ๋อ คั้นกี่รอบ
ไม่รอบพอ แบ่งกันก็หมดน้อง อย่าทะเลาะกัน
ย่าไม่ต้องใส่เยอะนะน้ำตาลอะ
ทำไม
มันไม่ดี
อากูเคย
มันเยอะนะ ย่าเทเลยเหรอเบาเบา
ว้ายมันจะหวานจะหน่อยหรือไม่ได้ไม่ได้
เยอะเกินโอ้ยเบา
โอ้ เดี๋ยวไม่หวาน
ใส่เยอะเกินน่ะ เดี๋ยวได้ตัดขานะใส่เยอะอะ
ไม่เยอะแล้วกูว่าไม่หวานนะกูว่า ไม่หวาน
ใส่ไปเลย
นั่น นี่ไง
หวานกว่านี้คือได้ตัดขาแน่
จะหวานหรือเปล่ากูกินหวานแล้ว
ๆย่าอย่ากินหวานยายมันไม่ดีแก่แล้ว
อะไร อะไร
สุดท้ายก็ต้องเติม ย่าบอกว่าไม่หวานโอ้โหดูดูดู
หมดแล้ว
ตัดอ่ะหวานเกินย่า
ไม่หวานเลย